โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำการ ทดลองซื้อทองคำใน ลาซาด้า ดูนะครับ ว่าจะได้ทองแท้ และสามารถนำไปขายที่ร้านทองได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะขาดทุนด้วยเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองทดสอบกันดูเลยนะครับ ก็ใน ลาซาด้า นะครับ มันจะมีขายสินค้าต่างๆอยู่นะครับ รวมไปถึงทองคำด้วย ซึ่งผมก็สงสัยมานานนะครับ ว่าทองคำใน ลาซาด้า มันเป็นทองคำแท้หรือเปล่านะครับ แล้วมันสามารถนำไปขายที่ร้านได้ไหม ก็มาลองทดลองกันเลยนะครับ ทองคำ เมื่อกดค้นหาเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับร้านค้าต่างๆมากมายเลย แต่ไม่รู้ว่าร้านไหนคือของแท้หรือของปลอมนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับ ให้เรากดไปที่ สินค้าขายดีนะครับ การกดไปที่สินค้าขายดีตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านค้าที่มียอดขายเยอะนะครับในแอปนั่นเอง ก็อาจจะเพิ่มความมั่นใจและความน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลือกร้านทองใน ลาซาด้า ที่ผมจะซื้อได้แล้วนะครับ ก็เป็นร้านนี้นะครับ Windom Go นั่นเอง ก็ผมเห็นรีวิวต่างๆ ที่มีคนสั่งซื้อนะครับ ก็ดูมีความน่าเชื่อถือดี แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านที่ไม่โกงนะครับ ก็เลยเลือกที่จะซื้อร้านนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเลือกสินค้ามาสี่รายการ ลงในรถเข็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีทองคำแท่ง ครึ่งสลึงนะครับ แล้วก็หนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็หนึ่งบาทนะครับ ทั้งสี่รายการนี้นะครับ จะมีราคาที่แตกต่างกันนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาลองสั่งกันเลยนะครับ เลือกสินค้ามาหนึ่งตัวเพื่อทดลองส่งมาถึงบ้านนะครับ และจะนำไปขายดูที่ร้านทอง ว่าจะสามารถขายได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งในการทดลองครั้งนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นทองคำหนึ่งสลึงนะครับ เพราะว่าจะได้ลดความเสี่ยงถ้าหากได้สินค้าปลอมมา ก็จะได้ไม่เสียเงินเยอะนะครับ ก็กดซื้อไปเลยนะครับ ผมจะชำระด้วยบัตรเครดิตของ เอิร์ธ สอง นะครับ เป็นบัตรเครดิตที่อยู่ในโลกเสมือนนะครับ ซึ่งจะนำมาใช้ในโลกของความเป็นจริงนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบของบัตรไปด้วยนะครับ ว่า บัตรเครดิตจากโลกเสมือนจะสามารถนำมาใช้ในโลกความเป็นจริงได้หรือเปล่านะครับ ก็กดชำระเงินไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็สั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ รอของมาส่งที่บ้านนะครับ แล้วก็ นำไปขายที่ร้านทองดูนะครับ ว่าจะสามารถ ขายออกได้หรือเปล่านะครับ จะเป็นของแท้หรือว่าของปลอมนะครับ กับการซื้อทองใน ลาซาด้า หรือว่าซื้อทองออนไลน์นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ทองคำก็ได้มาส่งถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ที่เราสั่งไปจาก ลาซาด้า เมื่อวันก่อนนะครับ ก็สินค้ามาถึงอย่างปลอดภัยนะครับ มีใบรับประกันมาด้วยนะครับ ก็ในรูปที่เห็นก็เป็นทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำไปลองขายที่ร้านทองเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ผมได้ทำการไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวิดีโอที่นำไปขาย ไม่ได้ถ่ายมานะครับ ลืมถ่ายนั่นเอง ก็สรุปว่าสามารถนำไปขายที่ร้านทองได้จริงนะครับ แต่จะมีการขาดทุนอยู่นะครับ เพราะว่าใน ลาซาด้า มันขายแพงกว่า ในร้านทองทั่วๆไปนะครับ จะมีการขาดทุนอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งสลึงนั่นเอง ถ้าหากเราซื้อหนึ่งสลึงนะครับ จะขาดทุนประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาท แต่ถ้าเราซื้อน้ำหนักหนึ่งบาทนะครับ จะขาดทุนอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ซึ่งเป็นการขาดทุนที่โคตรเยอะเลยนะครับ แต่ก็มีความสะดวกสบายตรงที่สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้นะครับ ก็สรุปว่าการซื้อทองผ่านออนไลน์หรือว่าผ่าน ลาซาด้า สามารถซื้อได้จริงนะครับ แล้วก็เป็นทองคำแท้ด้วยนะครับ ไม่ปลอมนั่นเอง แต่ต้องเลือกร้านค้าให้ดีนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะโดนของปลอมได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าในคลิปหน้ามีอะไรเจ๋งๆมาอีกก็จะนำมาทำคลิปอีกนะครับผม ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม